ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยุทธการจุลโลบลรายงานตัวค่ะวันนี้นะคะตอนนี้นี่จะบอกว่าโยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะอยู่ที่โรงแรมดูวอนะคะเพื่อมาปฏิบัติภารกิจของศิลปินค่ะมาวาดรูปนะคะซึ่งต้องบอกว่านะคะตอนนี้เนี่ยอากาศที่เชียงรายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อากาศเย็นมากๆเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่า คืออยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวอ่ะใครมีโอกาสเนี่ยก็แวะมาเชียงรายแต่วันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทรรศการที่โยเป็นศิลปินอีกเหมือนกันนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะกับนิทรรศการ Halloween ปาร์ตี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแบบดีดีมากๆนะคะแล้วมากกว่านั้นนะคะเป็นนิทรรศการที่รวมนะคะ3ศิลปินสาวแน่ย้ำว่าสาวนะคะก็สาวใหญ่สาวมากสาวน้อยนะคะมีโยทกาจุลโลบลมีบูซืออาจอนะคะมีน้องวันดานะคะซึ่งก็อันเนี้ยสาวน้อย นะคะซึ่งหน้าตาน่ารักน่ารักแต่3คนนี้นะคะเป็นคนที่ทำงานโหด อย่างมากๆนะคะก็ตรงกับธีมในส่วนของ Halloween ปาร์ตี้ค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะก็คือพี่จ้ำนะคะคุณจ้ำคุณนลิศรสมสวัสดิ์นะคะเป็น curator เป็นนักสะสมนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งนะคะร้าน mix ร้าน mix ต้องบอกว่าเป็นร้าน mix เป็นร้านอาหารชื่อดังแห่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีทั้งเนื้ออะไรใครชอบกินสเต็กก็มีเนื้อนะคะอาหารไทยก็มีนะคะที่สำคัญขนมอร่อยแต่ว่านะคะโยธกาบูซือแล้วก็นะคะน้องวดาเนี่ยเราไม่ได้จัดที่ร้าน mix นะคะเราจัดที่สารุดาและก็ร้าน krisp ค่ะนะคะโดยมีพี่จ้ำนี่แหละค่ะคุณจ้ำเนี่ยเป็น curator ให้กับเราค่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีพูดคุยกับพี่จ้ำแต่ตอนนี้นะคะรอให้เขาเนี่ยอัปเดตนะคะโปรแกรมซูมก่อนเพราะว่าหลายคนคงอยากจะเห็นหน้าค่าตานะว่าคุณจ้ำเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้แล้วนะนอกจากคุณจ้ำแล้วที่จะเป็น curator นะคะก็จะมี คุณหนุ่มนะคะ คุณหนุ่มวรภาสอีกหนึ่งคนที่เป็น curator เราใช้เวลาในการเตรียมการทางงานนี้เนี่ยนะคะ อยู่เป็นปี เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะ สุดฮอตจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างแต่ละคนเนี่ยที่บอกค่ะว่าถามสุดฮอตเพราะว่าตัวของบูซือเองนะคะ มีงานแสดงอย่างเช่นที่ตอนนี้ก็มี Bangkok Biennale นะคะ และเปิดชนกับเราเลยนะคะ ก็คือใหม่เอี่ยมนะคะ ส่วนหนูวันดานี่ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ใน top hot top hit จริงๆ งานแทบจะไม่มีงานออกมาขายหมดงานออกมาขายหมดนะคะ ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ งานของวันดานี่นะคะเยอะแยะมากมายและขายหมดอีกเหมือนกันนะคะ ส่วนโยธกาเหรอคะ โยธกาแหมไปเทียบกับเขาได้เราก็เป็นได้แค่ไม้ประดับอะเนาะสวยๆใสๆไปไม่หรอกอย่างงานของโยเนี่ยครั้งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่าโอ้โหแบบว่าเป็นแกงโหมากเลยจะมีแบบมีหลากหลายอะไรเงี้ยคือมันมาจากการที่เผอิญว่าจะมีงานชุดที่เป็น abstract เนี่ยจะแสดงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยพอมาที่เชียงใหม่โยก็เลยคิดว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นงานของโยนะคะเห็นบอกว่าแขกเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณจ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่จ้ำ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ คุณจ้ำนะคะนริศรสมสวัสดิ์ค่ะ โอ้นี่พี่จ้ำอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ร้านครับ
อ๋อ ร้านไหน เพราะว่าเป็นคนมีหลายร้าน
อยู่ที่ร้าน mix ครับถ้าช่วงเย็น ที่เป็นซอยหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ พี่จ้ำคะวันนี้เราจะมาคุยถึงนิทรรศการเพราะว่าเป็นนิทรรศการสุดชิคที่สุดที่เชียงใหม่ตอนนี้ คือนิทรรศการ Halloween ปาร์ตี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากให้พี่จ้ำเล่าให้ฟังในฐานะของ curator หน่อย ทำไมต้อง Halloween ปาร์ตี้ทำไมต้องเป็นสามสาวที่ไม่ต้องคัดกันที่หน้าตาว่าหน้าผลงานดีและหน้าตาดีด้วย
ครับผม คือจริงๆอ่ะเคยอยากแสดงงานที่เป็นธีม Halloween มาหลายปีแล้วครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเลยอาจจะเพราะว่ามีเริ่มเก็บงานของคุณบูซือก่อนเลยอย่างเงี้ย ซึ่งงานก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของ
ค่ะ อือหือ
วัฒนธรรมเรื่องของผีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เยอะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ ปีที่แล้วเนาะก็ได้มีโอกาสเจอโยธกาแล้วโยก็ชวนว่าเอ้ยเราจัดงานนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโยก็มีงานสายโหดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
กับมีศิลปินรับเชิญท่านอื่นด้วยที่มีงานแนวผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
คิดว่ามันเข้าธีมอะไรที่เป็นแบบผู้หญิง สามสามรุ่นแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
มีงานที่สาม character อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเออน่าจัดแล้วมันเป็นเราก็เลยวางแผนกันเนาะมาล่วงหน้าประมาณเกือบปีหนึ่งก็เพิ่งมาได้จัดช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะเป็นยังไงบ้างพอเห็นแบบว่าผลงานของแต่ละคนแบบจริงๆจังๆอะค่ะ
ส่วนตัวก็ประทับใจนะครับทุกในทุกแนวทาง
อืม
ของ
ค่ะ
ของโยก็ดูแล้วก็มีแรงปะทะเยอะพอสมควร
อ่าฮะ
เรื่องของสีแรงเรื่องของสีใช่ไหมครับที่
อ่า
Impact อารมณ์ดูแล้วก็เรื่องของความหมายด้วยเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการที่พูดถึงเรื่องผู้หญิงที่ถูกกักขังโดยอาจจะโดยบทบาทสถานะทางสังคมและวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ
งานของวันดาที่ มีการ ให้ มีอาจจะดูสีสันสวยงามนะแต่ก็มีติดกับสังคมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็งานของบูซือใช่ไหมครับที่
ค่ะ โหดอยู่แล้ว
พูดไปแล้วที่ว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัฒนธรรมของจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยของ
อ่าโหด ค่ะ
ผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลายืนดูก็ให้อารมณ์ที่แบบค่อนข้างไปในเชิงที่ ประวัติพรั่นพรึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ค่ะ พี่จ้ำคือว่างานในครั้งนี้ของเราเนี่ยเราจัดอยู่สองที่ถูกไหมคะ
ครับ
และเป็นร้านขนมทั้งสองที่ แต่งานโหดมากเออ
ใช่ หลายหลายครับ
เอาทำไมพี่จ้ำถึงคิดคอนเซ็ปต์ตรงนี้คะ
ยังไงนะครับโทษทีครับไม่โทษที
ขอว่างานครั้งนี้ของเราใช่ไหมเราก็จะแบบปวดกันทั้งสองแบบทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยแต่งานจัดอยู่ที่ร้านขนม
ครับครับ อ๋อ
ร้านขนมทั้งสองที่เลย
จริงๆผมว่าหนึ่งก็คือ เราผมพอดีผมมีร้านนะแล้วก็
ค่ะ
จัด art เป็น art space ใช่ไหมครับพื้นที่แสดงงานศิลปะที่ค่อนข้างจริงๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วผมคิดว่าในความเป็นศิลปะครับมันไม่มีเรื่องโหดไม่โหดหรอกถ้าเกิดเราเห็นความงามของศิลปะใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ อ่าฮะ
วิทยาซึ่งผมว่ามันไปมันก็ไปกันได้กับเรื่องของขนมอะไรก็ตามหรือว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีการขัดใดเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่จ้ำหลังจากที่แบบว่าพอเอาเราเปิดงานแล้วนะคะผลเป็นยังไงบ้างมีคนมาชมมาอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีคนมาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็มาชื่นชมงานของศิลปินด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าในขณะเดียวกันคนที่มา อาจจะมาทานขนมหรือมาทานเครื่องดื่มก็ตามอะไรอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เมื่อได้มีโอกาสได้ดูก็ได้เสพงานศิลปะไปด้วยก็ งานศิลปะก็ได้ทำหน้าที่ของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอือหือ
ครับ
เรามีร้านสองร้านร้านพอดีเมื่อกี้เอ่ยชื่อร้านไปแล้วสารุดาใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าสารุดาอันนี้จะอยู่ที่ช้างเผือกถูกไหมคะ
จริงๆโสดามีตอนปัจจุบันที่มีอยู่สามที่อะครับ ก็มีแต่สาขาที่เราจัดแสดงก็เป็นสาขาที่ช้างเผือกเนาะซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามกับร้าน
ค่ะ ที่ช้างเผือก
krisp ซึ่งเป็นร้านครัวซองร้านของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางทั้งที่จอดรถเอยหรือว่ารองรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รองรับผู้ที่มาแสดงงานได้ เยี่ยมชมได้เป็นร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับรวมถึงมีสถานที่สำหรับการจัดงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม
ในขณะที่สาขาอื่นอาจจะไม่ได้มีอย่างสาขาที่มาก็จะที่จะลดน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สาขาที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ในโรงแรมปทุมวันปรินเซสซึ่งอาจจะ ยังไม่ได้มีการ จัดทำพื้นที่สำหรับแสดงงานแบบเดียวกับที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะคราวนี้นี่มีมองไว้หรือยังคะว่าจะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการเธอทำพื้นที่ศิลปะที่กับสาขาใหม่ที่ปทุมวัน ค่ะ
ครับไม่ได้ยินครับ
ค่ะถามหน่อยค่ะว่าอย่างมีแนวความคิดไหมคะในการที่ว่าจะทำสาขาใหม่ นะคะที่สาขาใหม่จะมีเรื่องของ Art Space เข้าไปมีส่วนแทรกลงไปที่โรงแรมอะค่ะ
ที่จริงๆที่โรงแรมปทุมวันเรามีร้าน mix อยู่ที่ชั้นสองอันนั้นจริงๆเรามีก็มีการติดตั้งพวกงานศิลปะ
ค่ะ
แต่เป็นงานนะครับ
ค่ะ อื
ก็
ม
แต่แค่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าสามารถทำเป็นพื้นที่ศิลปะหมุนเวียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอือฮึ
ครับ
ค่ะ คราวนี้ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าหลังจาก Halloween ไปแล้วเนี่ยบรรยากาศภายในวันนั้นนะคะที่จัดงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อ่า
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
หลากหลายเรื่องราวแง่มุมชีวิตสู่อดีตถึงปัจจุบัน Focus Thailand ช่วงอัปเดตคนบันเทิงกับวินวีรชัย ทุกวันพฤหัสบดีบ่าย2ถึงบ่าย3โมงที่นี่ FM 97 Focus Thailand
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณจ้ำนะคะนริศรสมสวัสดิ์กันต่อนะคะคุณจ้ำคะอยากถามหน่อยค่ะว่าแนวความคิดในการเอา ร้านอาหารมาทำเป็นพื้นที่ศิลปะเนี่ยทำไมตอนนั้นพี่จ้ำถึงได้คิด ขึ้นมาว่าเราอยากจะทำแบบนี้ตรงนี้อะคะ
จริงเริ่มต้นจากว่าช่วงก่อนโควิดน่าจะสักผมเริ่มเก็บงานศิลปะมาน่าจะประมาณสัก10
ค่ะ
ปีอะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในช่วงที่เก็บงานเราก็ ไม่อยากเอารูปห่อ bubble ไว้เฉยๆทีนี้ที่บ้านก็งานเต็มไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับพอเริ่มมาทำร้าน
อือฮึ ค่ะ
mix ที่ตรงนิมมานก็เลยเริ่มเอางานสะสมตัวเองเนี่ยมาจัดแสดง แต่ทั้งเนี้ยเราก็ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดในแง่ที่ว่า
ค่ะ
ตัวของ ร้านอาจจะยังไม่เหมาะสมสำหรับถ้าเกิดมีการแสดงงานจริงจังอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่ว่าพอมีการทำร้าน
ค่ะ
krisp กับร้านสรุดาก็จึงได้มี
ค่ะ
เพิ่มพื้นที่ในการจัดแสดงงานเข้าไปนะครับมันก็จะสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
สเปซใช่ไหมครับ
อือฮึ
พื้นที่แล้วก็เรื่องของการจัดแสงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อันนี้พอจากที่ว่าอย่างมุมมองของพี่จ้ำนะคะในการที่มองว่าถ้าให้คำว่า งานศิลปะเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทุกที่แล้วมันสามารถที่ทำให้พื้นที่ดูมีคุณค่าขึ้นมาด้วยเนี่ยพี่จ้ำมีความคิดอย่างนี้ว่ายังไงบ้างคะ
โทษนะครับขออีกทีได้ไหมครับ
ค่ะพี่จ้ำมีความคิดยังไงบ้างคะกับที่บอกว่าศิลปะสามารถอยู่ได้ทุกที่ และสามารถที่จะส่งเสริมพื้นที่ให้ดูมีคุณค่ามากขึ้นค่ะ
เออคือจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่างานทุกชิ้นมีคุณค่าครับแต่แค่ว่าถ้ามันอยู่ใน
ค่ะ
bubble มันก็คง ไม่ ไม่เป็นประโยชน์อะไรใช่ไหมครับผมว่าศิลปะทุกชิ้นมันก็ควรที่จะมีการสื่อสารกับคนที่มาดูงานหรือมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
คือจริงๆผมยังมองใน บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยการมีกิจการแล้วมีงานมาแล้วเป็นตัวเสริมกิจการแต่ว่าผมกลับรู้สึกในตรงข้ามคือผมแค่คิดว่าผมอยากให้งานศิลปะได้
อืม
มีการเผยแพร่ทำหน้าที่ของมันมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าในร้านที่เราทำมาหลังๆมา บางหลายๆห้องมันจึงไม่มีที่นั่งมันเป็นพื้นที่ที่สำหรับดูงานจริงจังอะไร
เออจริงๆใช่ไหมคะ
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าพื้นที่ที่จะให้คนได้มีโอกาสที่จะเข้าไป
ค่ะ
ศิลปินรุ่นใหม่อะครับมันมีพื้นที่ที่ให้โอกาสได้แสดงงานน้อยก็เลยอยากเปิดพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นศิลปินรุ่นอาวุโสหรือผู้ที่มีผลงานเผยแพร่เยอะๆแล้วครับบางทีอาจจะเป็นศิลปินที่ยังไม่เคยแสดงงานเลยก็ได้เราก็เปิดพื้นที่ให้คนมาแสดงเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
เราเองก็ไม่ใช่แกลเลอรี่แล้วเราก็ไม่ได้เรียกตัวเป็นแกลเลอรี่ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นไม่ได้มีเรื่องของรายได้เป็นตัวตั้งนะครับมันเป็นแค่ว่าอยากให้คนมาแสดงงานกันมากกว่าแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่า แสดงแล้วประสบความสำเร็จเขาก็จะได้มีความก้าวหน้าหรือว่ามีกำลังใจในการสร้างงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่พอมีการจัดแสดงแล้วเนี่ยคนที่สนใจเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยคะ
เออจริงๆแล้วณปัจจุบันยังเป็นคนไทยเป็นหลักอยู่นะครับยังไม่ใช่ชาวต่างชาติแต่ชาวต่างชาติก็มีเข้ามาดูบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคราวนี้ถามพี่จ้ำหน่อยค่ะว่าณตอนเนี้ยที่เชียงใหม่อะที่เชียงใหม่มีการกระตุ้นยังไงบ้างหมายถึงว่าที่ทำให้คนสนใจในเรื่องราวของงานศิลปะมีมากขึ้นไหมคะโดยเฉพาะที่จัดแสดงงานเท่าที่พี่จ้ำทราบอะค่ะ
จริงๆผมว่าเชียงใหม่มีบรรยากาศทางศิลปะสูงมากๆอะครับ
ค่ะ
ด้วยบรรยากาศ หรือว่าด้วยความที่เป็นเมืองเก่าแก่มีศิลปะวัฒนธรรมเนาะ นะครับการเชียงใหม่ก็เป็นเมืองที่มีศิลปิน
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่เยอะมากทั้งศิลปินที่เป็นคนเชียงใหม่เองและศิลปินที่คน
อืม ค่ะ
ที่แต่เดิมอาจจะไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ย้ายไปเชียงใหม่แล้วเขา
ค่ะ
จะเรียกตัวเองว่าเป็นคนเชียงใหม่ไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติมาอาศัยที่นี่ก็หลายท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
รวม
ค่ะ
ศิลปินที่มีผลงานในระดับนานาชาติก็เยอะใช่ไหมครับเออถ้าเอ่ยชื่อมาคงแบบก็คงอาจจะพูดไม่หมดในรายการนี้ด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
การรวมกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยในเชียงใหม่ก็มีความพยายามทำแต่อาจจะยังไม่ดูเป็น เยอะเหมือนกับที่เราเห็นแบบของที่เชียงรายเนาะ ที่มีของ
ค่ะ
มีอาจจะมีอาจารย์เฉลิมชัยเป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหมครับแต่คิดว่าที่เชียงใหม่ก็น่าจะมีการรวมตัวที่มากขึ้นมากขึ้นได้ต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเชียงใหม่เองก็ยังมีมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับหลายแห่งที่มีการเปิดสอนด้านศิลปะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามีคณะวิจิตรศิลป์มชซึ่งมีภาควิชาจิตรกรรมเกิดขึ้นประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็
ค่ะ
หลายสิบปีมาแล้วก็ผลิต
อืม
ศิลปินออกไป หลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเกียรติภาคพายัพใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นแหล่งศิลปินชั้นดีเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเชียงใหม่มีพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเชียงใหม่นี่ก็พร้อมที่จะเป็นเมืองศิลปะได้เช่นกัน
ใช่ครับจริงๆตอนนี้ก็แค่ว่าจริงๆผมเชื่อว่าภาครัฐเองก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเรื่อยๆเพียงแต่งบประมาณอาจจะยังมีไม่เยอะเท่าที่ควรอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองครับ
ค่ะอืม
แต่ว่า มันก็ไม่ได้ว่าทุกคนที่อยู่เชียงใหม่ถ้าอยากดูงานศิลปะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากลำบากอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าก็มีศิลปิน หลายๆท่านที่มีการสร้าง พื้นที่ที่เป็น art museum ส่วนตัวของตัวเองใช่ไหมครับ อย่าง
ค่ะ
เช่น ที่บ้านของพี่ประสงค์ลือเมืองใช่ไหมครับก็จะมีหอศิลป์ที่รวบรวมผลงานของศิลปินนับร้อยท่านเนาะ มี
ค่ะ
เชียงใหม่ art museum ใช่ไหมครับซึ่งเป็นพื้นที่แสดงศิลปะขนาดใหญ่ซึ่งอนาคตทาง
ค่ะ อืม
อย่างอาจารย์ชอนชัยใจมาก็มีความคาดหวังที่ว่าจะทำให้เป็นหมู่บ้านศิลปินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับศิลปินก็ไปอยู่อาศัยที่นั่นแล้วก็สร้างผลงานอะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืมแล้วคราวนี้ในมุมมองของ collector ล่ะคะ ที่เชียงใหม่มี collector เยอะไหมคะ
ผมว่าก็มีแต่ไม่เยอะครับ จริงผมว่าคนมันอาจจะเพราะว่าเราต้องมองย้อนกลับไปเนาะว่าทำของ
เออ ค่ะ
ไทย กับว่าทำของ คนตะวันตกว่าทำคนตะวันตกมีว่าทำในการ ติดภาพประดับภายในบ้านนะมาหลายร้อยปีเนี่ยแต่ที่คนไทยผมว่าอาจจะเริ่มต้นมาเพียงแค่ไม่กี่สิบปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะซื้อภาพวาดมาแล้วก็มาติดตั้งในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยครับมันก็เลยยังค่อนข้างมีน้อยคือเป็นความคิดของตะวันตกที่เราคิดบ้านเราอะครับก็ต้องอาจต้องอาศัยเวลาทีนี้พอศิลปะที่มันไม่ได้ทำหน้าที่ในแง่ของการมาประดับบ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันมาที่คนจะซื้อมาเพื่อซื้อมาเก็บเนี่ยมันก็เลยมีคนจำนวนไม่มากที่สามารถเข้าถึงได้อย่างนี้ดีกว่านะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
งานศิลปะที่มีคุณภาพก็มีระดับราคาที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ผมไม่ได้หมายความงานศิลปะบ้านเราราคาแพงนะครับเนื่องจากว่าถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านของเราเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าใน
ค่ะ
อินโดนีเซียเองก็ตามหรือในเวียดนามเนี่ยงานของศิลปินที่
ค่ะ
โดยมีหลายๆท่านที่อาจจะมีราคาที่ไปถึงระดับโลกแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ซึ่งในมุมมองอันเนี้ยในมุมมองของพี่จ้ำเพราะว่าเทรนด์ของศิลปะเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า แล้วคนที่เข้ามาในวงการศิลปะเดี๋ยวนี้ บางคนก็จะไม่ได้ถึงขั้นเป็นนักสะสมอาจจะเป็น trader
ครับ
มากกว่าที่จะเป็นนักสะสมที่พูดเช่นนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าบางครั้งเหมือนกับว่ามาซื้อมายังไม่ทันได้สะสมดีก็มีการเปลี่ยนมือไป อันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆผมว่ามีก็ดี <laughs> แต่ทุกวันนี้ผมว่ามัน
อืม
งานศิลปะยังไม่ได้มีความมีสภาพคล่อง ขนาด
ค่ะ
ขนาดที่เรียกว่าเป็นแบบมีนัก trader เยอะเลยก็ตามนะครับมันอาจจะ
ค่ะ
มีเหมือนกันแต่ว่าผมว่าก็ยังเป็นกลุ่มแคบๆอยู่เดียวแล้วก็งานศิลปะที่มีการ
อืม
trade ว่าตอนนี้ก็ยังจำกัดที่มีสภาพคล่องสูงอะอาจจะยังจำกัดอยู่เพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นเองอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง อาจจะมีแต่ถ้าช่วงนี้อาจจะมีกระแส ที่มาแรงหน่อยอาจจะเป็นงานของเด็กใช่ไหมครับ
อ่าฮะค่ะ
ซึ่ง เออ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าเออคนที่เวลาเริ่มต้นเสพศิลปะใหม่ๆอ่ะก็ อาจจะ มองกับงานที่มันเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับและอนาคต
ค่ะ
ก็จะได้มองจะได้เข้าถึงในศิลปะที่มัน มีความลึกซึ้งในระดับสูงสูงขึ้นสูงมากขึ้นต่อไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ค่ะเขาบอกว่าได้ยินมาว่าพี่จ้ำเป็นคนที่เก็บงานแนวขม
แนวอะไรนะครับ
แนวขมค่ะแนวขม
ผมคือยังไง
คือเก็บงานแนวขมคือดูแบบว่าพวกงานเข้มข้น อ่าอ่านะคะคราวนี้แอบบอกได้ไหมคะว่ามีงานของใครบ้างที่พี่จำอะค่ะถือว่าเป็นเรียกว่าอะไรอะเป็นหนึ่งในใจมีงานของใครบ้างคะ
อ๋อ จริงๆ ออกตัวก่อนละกันผมอาจจะมีเพื่อนผมอาจจะ ไม่อยากนิยามตัวเองด้วยซ้ำไปว่าเป็นแบบart collector หรืออะไรเงี้ยผมแค่คนเก็บรูปดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ถ้าเทียบกับหลายๆท่านเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักอ่ะเขามีงานมากกว่าผมเยอะมากเราแต่เราก็แค่เก็บตามกำลังที่เรามีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โควิดก็อาจจะมีสภาพคล่องก็ซื้อเยอะหน่อยเงี้ยหลังโควิดก็
ค่ะ
ยังแบบมีโอกาสน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ช่วงก่อนงานที่ชอบมากๆก็
อือหือ
หนึ่งในนั้นก็คืองานที่เรากำลังแสดงปัจจุบันใช่ไหมครับอย่างของบูซือ
ค่ะของบูซือค่ะ
นะ ครับ หรือก่อนหน้านั้นก็จะมีชอบงานของพี่ประสงค์ลือเมืองใช่ไหมครับ ส่วนท่านอื่น
ค่ะ
ก็อยาก collect ไว้เพื่อให้เห็นหน้าตาเห็นเหมือนระลึกถึง ชิ้นงานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมีงาน
อือหือ ค่ะ
ของ
อาจารย์พิชัยนิรันดร์ถ้าแอบเห็น
นิรันดร์
ค่ะ
มีของ อาจารย์สมภพบุตรราชอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งานของ พี่ตังอุดมศักดิ์กฤษณมิสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งานของอาจารย์บ๊วยใช่ไหมครับอาสิทธิ์วิวชน
อืมอาจารย์สิทธิ์
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีการเก็บงานศิลปินที่เขาอาจจะว่าโนเนมก็ได้แต่เขาอาจจะรุ่นเมื่อก่อนแล้วอย่างเงี้ยก็มีอย่างของพี่ปิยะธีรสุวรรณซึ่งรู้จักเป็นการส่วนตัวเป็นพี่มชอันนั้นนะเก็บ
ค่ะ ค่ะ
เยอะเพราะติดบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีงานของเข้มวีรศักดิ์หัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ของวิศักดิ์ที่วสันต์สิทธิเขตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของอาจารย์มอ
โอ้ยนี่ไหนบอกว่าน้อยนี่แทบจะเกือบทั้งวงการแล้วนะเนี่ย
ไม่ไม่ ก็คือ หลายๆท่านก็ ชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ท่านอาจารย์มีนิดนึงครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ว่าแนวโน้มถ้าพูดถึงในส่วนจังหวัดเชียงใหม่อะมีแนวโน้มไหมคะว่าเราจะมีคนที่เสพงานและสะสมงานมากขึ้นในความคิดของพี่จ้ำในฐานะที่อยู่ตรงนั้น
จริงๆอ่ะเชียงใหม่มันแปลกหนึ่งครับมันไม่ใช่เมืองที่มันผมว่าประชากรเชียงใหม่ไม่ได้เติบโตด้วยแค่ว่าแบบ มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนนะครับเชียงใหม่มันเป็นแหล่งมันเป็นพื้นที่ที่มันน่าอยู่ มีคนทั่วโลกมาอยู่อะครับเพราะฉะนั้นอย่างทุกวันเนี้ย
ค่ะ
มีชาวต่างชาติที่ expat มาอยู่เมืองไทยแล้วมาอยู่เชียงใหม่เยอะใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
เออไม่น่าเชื่อว่าชาวจีนเนาะฝรั่งก็เยอะมาก
ค่ะ
ขอให้ครับ มีทั้ง คนญี่ปุ่นมีทั้ง คนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยได้มาหมดเลยนะครับซึ่งพวกนี้ว่าผมว่าหลายๆท่านเขาก็เป็นนักเสพศิลป์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าบางท่านเองที่ อาจจะเป็น art collector
ค่ะ
ผู้รุ่นใหญ่อยู่ที่กรุงเทพอะก็มาสร้างพื้นที่เพื่อแสดงงานศิลปะที่เชียงใหม่นี่ก็มีให้เห็นหลายที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างที่อย่างของคุณชองมิเชลคุณเอริกอะไรอย่างเงี้ยบูธใช่ไหมครับที่ใหม่เอี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมคิดว่าพวกเนี้ยอนาคตมันก็มีแนวโน้มครับที่จะว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าจะมีอีกหลายท่านนะครับที่จะมาทยอยกันเปิดในอนาคตต่อไปแต่เราต้องยอมว่าทุกวันเนี้ย
ค่ะ
การทำอะไรแบบเนี้ยมันจะแสวงหาผล ประโยชน์หรือผลกำไรจากมันนี่เป็นเรื่องที่ยากครับมันเป็นเรื่องของ passion
ใช่ใช่
กับใจที่รักในการเก็บงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ค่ะค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จ้ำมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะและถ้าเกิดนะคะใครว่างก็อย่าลืมไปดูผลงานของพวกโยนนะคะสามสาวที่คบกันที่หน้าตาและผลงานค่ะนะคะยังจัดแสดงจนถึงวันที่31มกราคมนะคะสามารถไปชมได้นะคะนี่ต้องขอขอบคุณนะคะทีมงานขอขอบคุณค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะขอขอบคุณพี่จ้ำด้วยนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดในวันของบันเทิงบันเทิงกับประเดชฟรีแมนนะคะพี่บอย
นะครับ อืม
PR และก็โยนฮะเวลาเดิมเลยค่ะ 19:30 น.จนถึง 20 น.ค่ะใครขับรถอยู่ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะกลับถึงบ้านแล้วอาบน้ำอาบท่านอนหลับฝันดีแล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะวันนี้โยคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะพี่จ้ำสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM